เตยล่าแล้วครับ วันนี้เราลำจบเรื่องเลยนะคะลำจนเรื่องจบเรื่องสอดแจ้งพี่น้อง ใส่สูทเตรียมเตยล่าแล้วฉากสุดท้ายแล้วนะคะ ฉากสุดท้ายแล้ว เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม นี่อายใส่สุดแล้ว พ่อเหวิงเล่าคืนน้ำควายเล่า พ่อเหวิงเล่าคืนน้ำควายอยู่บ้าน นั่งหนาง้อยโยเฮ็ดบาปเล่า ทุกคนก็คือ นี่บาสกดยกก็ใหญ่ พร้อมแล้วนะครับ เราจะเต้ยลากันแล้ว ป้าชี้แจงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ตีห้าสี่หกโมงแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราได้ลำจบเรื่อง เพราะว่าเป็นงานวัด แล้วบ่มีการมาสั่งเลิก ระหว่างการแสดงนะคะ พี่น้อง น้องๆก็เตรียมตัวแล้ว มามาค่ะ เตยลาน้ำกันค่ะ
ขอบพระคุณคณะกรรมการหมู่บ้านทุกทุกท่านครับ มนต์เสียงพิณแคนจากแดนอีสานเสียงลำขับขานจากลูกอีสานบ้านนาด้วยจิตวิญญาณและความศรัทธาสืบสานงานศิลป์ให้อยู่คู่ฟ้าจากอีสานบ้านป่า สู่เวทีมหาชน สร้างฝันสร้างคนสร้างงานมอบความสำราญอีกในทั่วแดนคงเอกลักษณ์ด้วยความหวงแหนยืนหยัดด้วยใจ และความเข้มแข็งเลือดอีสานมันแข็ง หมอลำใจเกินร้อย ขอเสียงดังๆก่อนสินี้จากกันเนี่ย จากดินแดนอารยธรรมตักศิลา แสงงามตาเมืองมหาสารคามลุ่มน้ำชีสายเลือดของคนอีสานสืบสานตำนานวัฒนธรรมอันดีงาม รุ่งเรืองรองแสงทองของความศรัทธายิ่งใหญ่ตระการตาวัฒนธรรมร่วมสมัย มอบความสุขทุกดินแดนของไทยที่เสียงสุดวิไลยิ่งใหญ่อลังการ อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่า อย่าสุละเมาเสือหนีไปยองผู้อื่นดี หันมาลองซิมสมบักเก้าสีหวานเบอร์ต้นต่างต้นมันสีสมต่างกันเป็นพี่น้องสิมีศิลปินอยู่ในหัวใจมากมายหลายปานไหนวันนี้หมอลำใจเกินร้อย ขอมาเป็นเศษเสี้ยวในหัวใจของพี่น้องชาวอำเภอลองคำน้ำเลยเด้อ โอกาสหน้าฝ่าไม่พอกันไกลไกลของใดพี่น้องสามารถติดตามคิวงานการแสดงของลูกหลานได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับแล้วก็คิวงานแอนอรดีที่แอนอรดีแฟนเพจนะครับไกลไกลของใดพี่น้องอย่าลืมไปกำลังใจกับลูกหลาน ไปแล้วเด้อพี่น้อง อย่าลืมหมอลำใจเกินร้อยเด้อ
เวลาแล้วแล้วค่ะพี่น้อง
บอกว่าบอกว่านะลองพัดลองค่ะลอง
เตยล่าแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดินทางต่ออุบลราชธานีนะคะ
ทองให้มันได้มือแรงเด้อ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจ
หมอลำใจเกินร้อย
จากพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ
ก็ต้องทองให้ได้นะจ๊ะ
ลองแล้วว่าแล้วลองอะไรอยู่แล้วว่าอยากลองซื้อ
เออได้จ้า
ใส่หลายอีหลีโอ้ บอก
ไปสิ
ที่เทศจะของลองเมื่อไหร่แม้แต่ว่าแอบไปไหม
อยากไปติ
นี่
นั่นประกวดได้ค่ะตอนนี้แต่ว่า
อืม
เอิ้นไปเย่ไปเย่ไปเย่อหย่าง
มาตัวแป้งแท้
เพราะว่าเนี่ยเขาเจ้าถึงจับยกเอิญแบบสิแล้วเรา
เออ
<laughs>
อันคอยกาดยิงกัน
ลงได้บ่ หน่อย <laughs> ลงก่อนเลยครับ
ก็เรียนเด้อพี่น้องก็เรียน
มา โอ้ เอิ้นว่าอาสาจันยิง เรียบร้อย เวลาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาท่าไทย
โชคดีเลยลูกเด้อ
แม่เอาข้าวจี่มาให้
ครับ
อ่า
ปั่นเขาจี้
เออ
ดีหลายนะลูก
ท่าไทย มวนมอแม่
ม่วนลูกได้ล่ะแม่แอนไปเจอล่ะ
<laughs>
ทั้งแอน
แอนมานี่นะลูกแม่ไปจี้เขาท่าใครมาให้ ไอ้ป้าเขาเนี่ยหนึ่งเขาญาตินี้จาก
อา
คนคนหลายจนสอดแจ้งเลยเนาะ
โอ้ได้ได้เงินสี่แสนกว่าแม่ลูก
เข้าเจ้าเศร้าเก็บซื้อๆเด้
แม่นอันเจ้าว่าเอาละบาทนี้พะนะ
แต่ว่าคนหลายอีหลีตามเบิ่งบ่บ่ต่ำกว่าเจ็ดพัน
แม่น โอ้ยคนงองไว้เนาะลูก
เป็นบุญเป็นบุญบ้านเพิ่น
เดี๋ยวคนนี้จี้เขาท่าใครมาให้ลูก
ม่วนหลายพี่น้อง คนหลายหลาย คนเยอะจริง
มาถ่ายมาถ่าย แต่มันเรื่องโทรศัพท์กัน
คนคนมวนอยู่เลยเนาะ
โอ้ยมอนลูกมอนโควิดมันจะปีแล้วปล่อยเป็ดมือนี้ยังบ่ไหว
อีแม่พี่น้องเรานั่งฟังลำจนว่าสอดแจ้ง เราก็ลำจนว่าจบเรื่องพู้นเด้มื้อนี้พี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะเต้ยลาแล้วเดินทางไปอุบลราชธานีต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ทายบ่ ทายเอาเอาทายครับ เอาแม่แม่มา
ซ้ออยู่พู้น ถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะครับ นี่
ไปกินตามมันหอนๆลูกเอ้ย
ครับ
<laughs> กินซ้ำมันร้อนๆพะนะ
ปั้นเขาที่ปั้นเขากำติดทำอ่อนตอน
ปั่นข้าวจี่ติด
ปั้นเขาจีติดอ่อนตอน
<laughs> อ่า
วันนี้มีไลฟ์สดเต็มรูปแบบนะครับ ทุกคนต้องซื้อบัตรเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดนะครับ วันนี้ไลฟ์สดจากทีมงานเอเย่นแซกโซโฟน
ไปสี่แสนกว่า เอามาการลมขาดอยู่
อ้าว
เอากินหอนๆลูกแม่นบ่
เรียบร้อย <laughs>
สี่แสนกว่า
เพิ่นเศร้าเก็บซื่อๆ
แอน มันเศร้าเจ็บเลยคนว่ามันไหนร้ายแล้ว
เพิ่นมาได้หลายแล้ว
จ้า โอ้ยเขาปล่อยเป็ดเนาะลูก
เพราะว่ามีมีคนจ้างอยู่แล้วเด้
จ้า
คือคือหมอลำมี
นี่เราเจ้าภาพ
โอ้
จ้ามือนั่นเดียวว่าลาไทยกัน
เออ หมอลำน่ะแม่เราเราโจกใจต่างหากอยู่แล้วแล้วเงินเก็บมันคือเขาวัดอย่างเดียว
อืม
โอ้ยหลายๆลูก
ก็ได้ก็ได้เป็น
แม่บอกเพิ่นเอาอีกเด้อพี่นา
ก็ได้เป็นทุนเข้าวัด
โอ้ยมีเงินมีทองโอ้ยพ่อใหญ่นั่นบ่ได้มาดอกวิลำพอง
โอ้ย
<laughs>
เอาเดี๋ยวแค่นี้ล่ะ
เอา เอา
เดี๋ยวมาเรื่องเจอกันในไลฟ์สดใหญ่นะครับ
ครับ
อ่าส่งข้อความไปที่เพจซื้อตั๋วเอดีอ่าซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า
อ้ายลงเพจ
ได้
เจอกันตอนเย็นที่อุบลราชธานีนะครับ
ไป เอาไปได้อยู่ครับ
บ๊ายบาย